นี่นะครับก้อนหินนะหันทางโน้นนี่ครับพวกก้อนหิน นี่ด้วยนี่พวกก้อนหินนะครับผู้ชม ผมกำลังจะไปชมจระเข้นะครับ เราไปกันเลย จระเข้กันเลยนะครับท่านผู้ชม จระเข้กันเลยนะครับผู้ชม
มือเดียวรับลากหางมาช้าๆ มิสเตอร์
นี่นะครับมาดูจระเข้
เกียรติศักดิ์มลิ on the floor
คุณผู้ชม FC แต่ FC ก็เลย
นี่ขึ้นมาแล้วจึงจะรับสำหรับตัวแรกน้องมะลิครับผม พอด้านหลังจัดปรับแต่งร่างนิดหน่อยเข้าที่เข้าทาง จัดปรับแต่งร่างมะลิกันเล็กน้อย
นี่นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามไปช่องจะไปช่องข้องเองครับด้วยนะครับ
จะ
อย่าลืมรู้จัก FC เขาก็เองครับด้วยนะครับคุณผู้ชม
เปรียบสักนิดหนึ่งเป็นการประโลมระหว่างนักแสดงกับจระเข้กัน
เดี๋ยวมีอย่างอื่นอีกเดี๋ยวมีสวนสัตว์อื่นอีก
จากน้ำเล็กน้อย
ไม่ถ่ายพอแล้ว
ครับ
เดินตรงเข้าไปด้านหน้าของมะลิ
นี่นะครับจระเข้นะครับ
พอแล้วเดี๋ยวมีงวดนี้
จ๋า
ครับ
จ้า English China Korea รัสเซีย อาหรับ
ชมอะไรครับก่อนจระเข้อยู่ครับคุณผู้ชม
ฝรั่ง Japan
ตัวนี้กำลังหลับอยู่
อีสานบ้านเฮา
เนี่ยนะครับกำลังหลับอยู่ โอ้ยนั่ง โอ้ยนั่งโชว์อยู่คุณผู้ชม
ว้าว Good
ไปจระเข้
afternoon. 안녕하세요. 你好ชื่อสรัมมารี
จ้าจ้า
ดีสรัมแบราบาบองชื่อเมจวะซินเจ้า
ตัว
โอเคผ่านไปครับไม่ต้องตกใจครับเพราะนั้นไม่ใช่มือผม ครับตัวต่อไปในหน้าที่ของ
เราจะ มาอ่อยจระเข้ตัวนี้นะผู้ชมดูดีๆ
รับเรามาทูน้องใหม่เลย พอด้านหลังลากหางน้องใหม่ถอยหลังกันมาเลยทีเดียว
นี่
ลากหางถอยหลังกันช้าๆ
ดูดีๆมาดูให้ดี
นี่นักแสดงจะ control น้องใหม่ขึ้นสู่พื้นฟลอร์ลงพนักการแสดงเป็นตัวต่อไป
ทุกคนมาดูให้ดี
นี่น้องใหม่ตัวไม่เล็กครับผม
เป็นระดับ ทุกคนผู้ชมนะท่านผู้ชม FC ข้อนึงครับมาดูให้ดี
ตัวใหญ่จะไม่เล็กครับจระเข้ตัวเล็กก็จะไม่ใหญ่ครับผม
ดูให้ดีนะท่านผู้ชม
ลากหางถอยหลังกันมาเลยทีเดียว
อย่าเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
พร้อมแล้ว control น้องใหม่ on the floor
ปล่อยจะ
น้องใหม่จ๋าขึ้นดีๆขึ้นสวย
ขึ้นอยู่
ให้นิดนึง เกียรติซ้ายมือ นั่นแหละไล่มาเลย
มาแล้ว
มัน
เดินดีๆเดินตรงๆไปขึ้นอีกนิดนึง
ขึ้น
โอเคน้องใหม่หยุดก่อน stop พี่
นี่ขึ้นมาแล้วจุดแล้วรับสำหรับน้องใหม่ครับผม
ครับผม
สั่งให้ขึ้นก็ขึ้นสั่งให้หยุดก็หยุดครับผม
ฝั่งนั้นก็คือช้างฝั่งนั้นคือยีราฟนะคะผู้ชม
เราบางคนนั้นยังบอกถอยหลัง
ไปได้เอา
นี่คือยีราฟ
อ้าว ลากน้ำถอยหลังกันเลยทีเดียวครับผม
อันนี้คือช้าง
อย่า
นี่คือจระเข้
จระเข้ถอยไม่ได้ครับผม
คุณผู้ชมครับ
ลากน้ำถอยหลังกันเลยทีเดียว ขยับปรับแต่งหน้ากันเล็กน้อยครับให้เข้าที่เข้าทาง
โอเคน้องใหม่จ๋า
จ้า
นอนนิ่งๆนอนเฉ
จ้า
ยๆอย่านอนม้วน
มันไม่ค่อยกลัว
เช็คทัน
ขา
จระเข้เลยนะ
สมัยด้วย
เด็กสมัยใหม่
สาดน้ำกันเล็กน้อย เดินตรงเข้าไปด้านหน้ากันเลยทีเดียว
ก็ไอ้จระเข้นะครับผู้ชม
จ๋า
อย่าลืมนะครับ FC เข้ามาเลยนะครับ FC
มาตรงๆเหยียดแขนมาสวยๆเก้า
จ้า Yes sir.
อ้าปากขึ้นให้สวยๆเอาเพิ่มหนึ่ง
โอ เค
ก็โชว์นะคะโอ้ยไม่กลัวจระเข้เลยนะคุณผู้ชม
น้องใหม่ Open her mouth. It's now speaking to Mr.
อันใหญ่ผมถ่าย ไว้อันใหญ่500 ล้านวิวได้เงิน 3 ล้าน
เกียรติศักดิ์ สไลด์ไบคอกไกรโช
ตอนนี้ผมกำลังชิงเงิน3ล้านอยู่
การแสดงฉากต่อไปนักแสดงจะสไลด์ไล่กัดจระเข้จะรับจะได้ชมกัน
นี่เจเจกตอนนี้ผมกำลังชิงเงิน 3 ล้านอยู่ 100ล้านวิวอ่ะใช่ 100 ล้านวิวได้ 3 ล้านบาท
อาปากจระเข้ขึ้นกว้างๆรับอาปากจระเข้ขึ้นให้สุดๆมองไปที่ฟันจระเข้ไปมา
100 ล้านวิวอ่ะ ทางเดียวนะ100 ล้านวิวได้3 ล้าน3 ล้านบาทอ่ะ
ชี้ไปที่ปากของจระเข้ จากน้ำขึ้นสู่พื้นฟอร์กันเลยทีเดียว ลงในน้ำรับมั่นอกมั่นใจ
คุณนายนั่งสบายเลยคุณนายนั่งสบายมากเลยอ่ะ
สาดน้ำเสร็จสับเรียบร้อยครับเข้าบล็อกสตาร์ท
นี่นะคุณ
มองไปที่ปากจระเข้สไลด์ตรงไปเลย
นั่งสบายนั่งโคตรไฮโซนะครับ ไม่ค่อยกลัวเลย ปล่อยจระเข้อยู่
ทำไม
ขอเสียงปรบมือหน่อย
แต่กระรักเรือแห่แต่ทำไมไม่กัด
จระเข้อ้าปาก
จระเข้อาปากนิดไปน้อย
เกินไปนิดหนึ่ง
เมาผิดก็ทุมาเจอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสาดน้ำอีกครั้ง
อากาศเดี๋ยว
เดินตรงเข้าไปด้านหน้า
น้องใหม่จ๋า
จ๋า
อ้าปากขึ้นอีกครั้งอ้าปากขึ้นให้นาน
อาปากขึ้นให้โดนโดน
29
ๆสุดๆไปเลยพี่
เต็มที่ไปเลยน้อง
กินของไม่ต้องจ่าย
เราไม่ต้องจ่าย
ครับผม
อาปากขึ้นเสร็จสับเรียบร้อย ชูมือขึ้นมาเอามือเปล่าๆสึกสัมผัสปากจระเข้เคี้ยวรับฟันกันเลยทีเดียว
ไม่กลัวอะไรเลย ว้าย
What is this?
โอ้ย
Korea
อาโกซอก
China
เอยาซือโถ
รัสเซีย
ยาซือคาคาลี
อิหร่าน
ซาบอน
อีสาน
ลิงแขกครับ
คือเบาสันกระผม
คนอีสานครับ
ออกคนอีสานรับซับกราว อาปากขึ้นกว้างๆที่ไปที่ปากจระเข้ สาดน้ำขึ้นสู่พื้นฟอร์กันเล็กน้อย สาดน้ำขึ้นสู่พื้นฟลอร์เสร็จสับเรียบร้อยครับเดินเข้าเคาะสตาร์ท มองกลับไปที่ปากจระเข้สไลด์ตรงไป
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม
หางลากถอยหลังขึ้นเร็ว
เรามาดูรอบมาดู
จากนั้นแข้งขึ้นมาแข้งซ้าย
นิดนึงนะคะท่านผู้ชมจระเข้ตัวนั้น เรามาดูตัวนั้นกันแต่นั้นมันทำอะไรหมีหมูไม่รู้
ลงมาเลย ลงเลย ไปเลยทีนี้
อุทยานหินจระเข้ล้านปีละ นี่นะครับคือป้าย อุทยานหินล้านปี และฟาร์มจระเข้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟัง
หยุด
จอด นี่หยุดแล้วครับสำหรับซาร่า
ตอนนี้มันหยุดอยู่
เข้าด้านหลังขยับ
โอ้ยมันรู้กันท่านผู้ชม
เล็กน้อย จ๋า จ๋า อย่ากระดุกกระดิก
ตัวนั้นจบไปแล้ว
สาดน้ำเล็กน้อย เดินตรงเข้าด้านหน้ากันเลยทีเดียว จ๋า จ๋า Yes sir
ไม่มีค่ะ
จุดจุด
ดูใกล้ๆกัน
โอ เค ซาร่าโอเพนเฮอร์เมา
จระเข้ข้างครับ
It's now subject to winter ก็ที่กับคุณที่เพื่อพิมพ์ก็ไกลเมา
จระเข้ข้าง
คัดดิ้งก็ไกล ที่ การแรงหนักกับที่รับยากมากอันตรายมากจันจระ ศีรษะเปล่าๆกับเจ้าฟันแหลมคมร่างกายที่แข็งแรง แรงงับ 2,500 ปอนด์ต่อตารางนิ้วหรือ1,000 กิโลเศษนั่นคือแรงงับของจระเข้ครับกับศีรษะของนักแสดง ปากขึ้นกว้างๆครับวางอาวุธ เริ่มรีบปาก ชี้ไปที่ศีรษะตรงตลอดเข้าไปใกล้ๆพร้อมแล้ว
โห
ย้อนศีรษะเข้าไปเลยทีเดียวโบกมือบายบาย
เย้
ถ่ายภาพถ่ายรูปถ่ายไปเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบต้องเร่งถ่ายเพราะนั้นไม่ใช่ศีรษะของกระผม
ว้าย เอามาดูนั้นกันท่านผู้ชม คนตรงนี้เยอะมากเลยท่านผู้ชม
ครับขอบคุณจากนักแสดงและผู้บรรยายมาเสิร์ฟขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณ
รับสำหรับการแสดงการจับจระเข้ที่ รอบนี้โชคดีกันทุกท่านชีวิตโย bye bye ขอทุกท่านมีความสุขมากๆครับผมร่ำรวยกันทุกท่านครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนครับพักผ่อนตามใจใส่กันด้วยนะครับถ่ายรูปคู่กับจระเข้ได้นะครับสนใจจะถ่ายรูปคู่จระเข้เป็นที่ระลึกนะครับคนละ 100 บาทเพื่อกล้องของท่านเองแล้วก็ต้องการภาพถ่ายครับ150
ว้าย ตกค่ะมันตก เออเออเออครับครับ
บาทครับผมขอภาพถ่ายสนใจจะถ่ายรูปถ่ายภาพคู่จระเข้ก็ติดต่อสอบถามพนักงาน
นี่นะครับท่านผู้ชมผมจับจระเข้อยู่นี่ครับ เฮ้ยเอาวะถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายแล้วไหนต้องหันทางนี้ดิ
มาดูดิมีตัวหนึ่ง
เร็วเร็วเร็วมองกล้องมองกล้องมองกล้องยิ้มด้วย